วันนี้เราจะมาเก็บดอกฟันสิงโตนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บกันเลยนะคะ กำลังเยอะนะคะ เห็นเขาบอกว่าเอาไปทำเป็นแกงขี้เหล็กก็ได้นะคะ ส่วนใบนะคะ แล้วก็ดอกไปทำเป็นเหมือนเป็นทำแยมอะไรอย่างนี้นะคะ
先生いらっしゃい。
เดี๋ยวก็จะลองมาเก็บไปแกงขี้เหล็กดูนะคะ แล้วก็จะเอาดอกไปทำเหมือนเขาบอกว่าไปทำชาก็ได้ เอาไปทำเป็นแยมก็ได้นะคะ เดี๋ยวก็จะเก็บแล้วก็ไปลองทำดูนะคะ
全部？
ซากุระ อันนี้เป็นซากุระป่านะคะ กำลังสวยค่ะ
アリが蜜を吸ってるから、アリはいい。
เยอะมากนะคะ เก็บตรงนี้ที่เดียวก็คงจะพอแล้วนะคะ โน่นค่ะ ถึงภูเขานั่นเลย ตรงโน้นก็เยอะนะคะ สีเหลืองเต็มไปหมดเลย
さっきアゲハチョウもいた。
เขาเป็นดอกไม้ที่น่ารัก
アゲハチョウ。モンシロチョウとアゲハチョウ。
อย่างหนึ่งเลยนะคะ เน้นชอบนะคะ ดูดอกเขาสิ
うわ、めっちゃいい。めっちゃあるじゃん、ママ。
แล้วก็เยอะมากนะคะ
僕もここめちゃくちゃあるってさっき見えてた。ええーと思った。じゃ、取るよ。
はい。いっぱい取ってね。 <laughs> いいね。ดอกไม้แซมเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้เหมือนดอกไม้ เหมือนช่อดอกไม้เลยนะคะ สวยดีค่ะ
かっこいい。で、たんぽぽのでっかいのが茎が太い。っていうことね。
うん、一回で。
ポキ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 ってちょっと時間かかるけれど。
はい。
ママ、こっちの方に来てる。
はい。
はい、どこ？はい。ないのに
หาใบไม้สี่แฉกอีกแล้วนะคะ
乗ったの。これクローバーじゃないもん。足のここらやつ、なんか。あ、よいしょ。よし。よし。
มันก็จะใส่น้ำเปล่านะคะ ใส่น้ำเปล่าไป 500 ml นะคะ แล้วก็จะเปิดไฟนะคะ ก็เทใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ที่แนนไม่เอาขั้วเขาออกนะคะ ไม่เอาขั้วตรงนี้ออกเพราะว่าแนนอยากให้สีน้ำผึ้งที่เราทำออกมาวันนี้นะคะ ให้เขามีความสีเข้มนะคะ แนนก็จะใส่ลงไปทั้งแบบนี้เลยนะคะ ก็จะใส่มะนาวนะคะ เลมอนนะคะ โอเค เลมอนนะคะ แล้วก็ใส่เป็น ส้ม เพื่อให้เขากลิ่นหอมแล้วก็ สีสวยเพิ่มไปอีกนะคะ โอเค จากนั้นเราก็จะต้มไปนะคะ ระหว่างที่แนนต้มนะคะ แล้วแนนก็ไปนั่งเล่นอยู่นะคะ คือแบบได้กลิ่นนะคะ เป็นกลิ่นน้ำผึ้งเลยอ่ะ อันนี้คือสุดยอดนะคะ เนี่ย อายเขาออกมาจากหม้อใช่ไหมคะ คือแบบมันได้กลิ่นน้ำผึ้งอ่ะ มันก็เอ๊ะ ก็เลยรีบเดินมาดูหม้อนะคะ ประทับใจมาก ขอบคุณสูตรจากใครก็ไม่รู้นะคะ คนแรกที่สอนนะคะ เราก็จะมาเปิดหม้อดูนะคะ อันนี้มันต้มไปประมาณยังไม่ถึง10นาทีนะคะ หอมมากเลย เดี๋ยวปิดไปนะคะ แล้วมันจะหลุดนะคะ ปิดหม้อไปนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้เขาเย็นนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะกรองนะคะ โอเคนะคะ มันก็จะเอา ที่เราคั้นออกมาเมื่อกี้นี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกากของเขานะคะ จากนั้นเราก็จะไปทำวิธี ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือการกวน โอเค ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็เอามาใส่ในหม้อเดิมนะคะ แล้วก็น้ำ ที่คั้นเมื่อกี้นี้นะคะ น้ำ ที่เรนต้มแล้วก็คั้นไว้เมื่อกี้เราก็จะใส่ลงไปในหม้อนะคะ จากนั้นก็จะเทน้ำตาลลงไปนะคะいいね。蜂蜜みたいだね。
うん。
美味しいね。
なんでしの？
だって YouTube に誰か教えるの人いる。
なんか芋みたいな匂いする。
そうなの？
うん。焼き芋のとろみの、ちゃんと焦げている、蜜の一番甘いところの色と一緒だから、それみたいな感じ。あとは任せたよ。
โอเคก็เกือบกวนมาประมาณเกือบ 40 นาทีแล้วนะคะ แล้วก็แนนจะมาเช็คนะคะว่าได้หรือยัง เมื่อกี้แนนก็เช็คไปแล้วนะคะแนนคิดว่าได้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวแนนจะมาบอกวิธีนะคะว่าแนนเช็คยังไงนะคะ โอเคแนนก็จะเอาช้อนนะคะ ช้อนเล็กๆนะคะ มาตักไปประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป่านะคะ เป่าให้เขาเย็นนะคะ โอเคแนนก็เป่าไปจนรู้สึกว่าเขาเย็นแล้วนะคะ โอเคเขาก็จะประมาณนี้ แล้วก็ถ้าให้เขาหยดลง เขาก็จะหยดประมาณนี้นะคะ นั่นก็จะพอแล้วนะคะ แล้วก็จะเอาปล่อยให้เขาเย็นนะคะ แล้วก็จะเทใส่กระปุกนะคะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ นี่ค่ะ เขาก็เย็นแล้วนะคะ นั่นก็จะเอามาใส่ในขวดโหลเลยนะคะโอเคนะคะ ก็อันนี้นะคะที่แนนทำจากที่เขาเรียกว่าน้ำผึ้งดอกฟันสิงโตนะคะแนนก็ลองทำดูแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองให้อาเกียวชิมดูนะคะ ว่ารสชาติเขาจะเหมือนน้ำผึ้งไหมนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลนะคะ ก็คือถ้าใครเป็นเบาหวานหรือว่ายังไงอ่ะ ก็คือต้องกินก็ต้องระวังนะคะ แต่ว่าอันนี้คือแนนลองทำดูเพราะว่าเขาบอกว่ากลิ่นของมันจะเหมือนน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็รสชาติจะคล้ายๆน้ำผึ้งเพราะหวาน มันก็ใช่นะคะ เพราะความหวานจากน้ำตาลนะคะ แล้วก็น้ำผึ้งอ่ะ คือเขากลิ่นเหมือนน้ำผึ้งจริงๆค่ะ อันนี้ยอมรับเลย แล้วก็ชอบมาก แต่ว่าเวลากินก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าเขาไม่ใช่น้ำผึ้งนะคะ เขาคือน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวนั้นจะลองให้อาเกียวชิมนะคะ
三つひも。
นี่นะคะ เดี๋ยวจะราดให้อาเกียวนะคะ 少しね、食べてみ
いちごのこっちの方にかけられてないけれど、ママ。
かけたよ。ちょっとだけ甘いだから砂糖だよ。はい、食べてみて。
いただきます。これ2 回かけた。
手で。うん、いいよ。食べてみて。
2回かけたよ、これ。
蜂蜜。
ぽいね。
うん、อากิบอกว่าเหมือนน้ำผึ้งนะคะ ティッシュให้ベタベタね。砂糖だから。でも蜂蜜っぽいでしょ。
うん。甘い。
うん。อันนี้ก็จะเป็นดอกของเขานะคะ 蜂蜜っぽいでしょ。
カリッとした食感と蜂蜜っぽいのが合う。
青なの。
うん。
うん。よかったな。อาเกียวบอกว่าเหมือนน้ำผึ้งนะคะ ก็แสดงว่าผ่านนะคะ แต่ว่ายังไงก็ฝากไว้เลยนะคะว่า อ้าย ทำไมเอาไปจุ่มตรงนั้นน่ะลูก โอ้ย สงสัยต้องกินภายใน3วันนะคะ ถ้าจุ่มแบบนี้แล้ว
うん。
ลูกเอ้ย ตายตายตาย ยังไงก็กินก็ต้องระวังนะคะ เดี๋ยวต้องโดนตีแล้วเนี่ย อาเกียว คือชอบหวานนะคะ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวลองทำ ใครที่ยังไม่เคยทำก็ลองทำดูนะคะ ระวังอย่างเดียวคืออย่ากินเยอะนะคะ มันหวานนะคะ อาจจะเสียสุขภาพได้นะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เกี่ยวบ๊ายบายกันลูก บ๊ายบาย
バイバイ。
อร่อยครับ
อร่อยครับ
มาตาเน่
またね。食べちゃう。
บ๊ายบาย
食べてもいい。
いいよ。
え。